สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับเรา b ีโอ Channel นะครับวันนี้ก็มีข่าวสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับวันที่ 29 สิงหาคมนี้ ล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงกับอาแจ็กในการคว้าตัวแอนโทนีปีกทีมชาติบราซิลมาร่วมทีมได้แล้วด้วยค่าตัว 100 ล้านยูโรบวก add-on ปีกทีมชาติบราซิลเป็นหนึ่งเป้าหมายหลักของเอริก เทนฮากในซัมเมอร์นี้และหลังจากมีการต่อรองยืดเยื้อมาอย่างยาวนานระหว่างสองสโมสรในที่สุดข้อตกลงก็เกิดขึ้นแล้วทางด้านฟาริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังได้ทวิตยืนยันว่า Here we go ด้วยค่าตัวของแอนโทนี่นั้นรวมถึง100 ล้านยูโรขณะที่นักเตะจะเซ็นสัญญากับปีศาจแดงถึงปี 2027 พร้อม add-on ขยายเพิ่มได้อีก1ปีตอนนี้กำลังเตรียมการเรื่องเซ็นสัญญาและคือการย้ายทีมด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์เอเรดิวิซีเลยทีเดียวแม้อาแจ็คจะพยายามรั้งเขาไว้กับทีมแต่แอนโทนี่ก็แสดงความต้องการที่จะย้ายออกจากสโมสรจนกระทั่งสโมสรลีกดัตช์ต้องยอมตัดสินใจปล่อยแข้งวัย 22 ปีออกจากทีมครับสำหรับแอนโทนี่นะครับก็เป็นแข้งผีรายที่ 5 ของปีศาจแดงใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางเราสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ